สวัสดีครับอยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ ครับใบบักฮุงครับช่วงนี้อากาศร้อนครับเนาะ อากาศร้อนใบมะละกอเหี่ยวแห้งครับเนาะแห้งครับ เบิ่งใบโลดครับ นี่ครับ ใบเหี่ยวใบแห้งครับเนาะ อ่าเห็นแต่ออกข่าวนะครับเนาะ ออกข่าวว่าต้นทุเรียนยืนต้นตายนะครับเนาะ ลูกร่วง อ่า ลูกร่วนลูกร่วงครับเนาะแห้งต้นยืนตายครับ เห็นอ่าอยู่ในข่าวนะครับเนาะของต้นทุเรียนครับ อ่าผลไม้ต่างๆก็คือกันนะครับเนาะนี่ครับ อ่าจะเป็นพวกเอ่อทุเรียนครับเนาะ จะเป็นทุเรียนหรือลำไยนะครับเนาะอ่ามะละกอนี่ครับ พืชที่ต้องการน้ำช่วงนี้ก็กระทบแห้งครับ นี่ครับแห้งเหี่ยวครับ เห็นแต่ในทีวีอ่าในข่าวนะครับเนาะว่า เอ่อสวนทุเรียนครับเหี่ยวแห้งครับเนาะเนื่องจากขาดน้ำครับเนาะ ลูกโลนลูกร่วงเบิดครับเนาะเพราะว่าน้ำบ่เพียงพอครับ นี่ครับ เห็นแต่ในข่าวครับก็แต่ตอนนี้ก็ป่ามะละกอนี่ครับก็บ่แตกต่างกับอ่าทุเรียนเลยครับ ซึ่งใบเหี่ยวใบแห้งครับเนาะ เพราะมันร้อนจัดเนาะครับเนาะ นี่ครับพาชมบรรยากาศนะครับเนาะ เอ่อ ตอนนี้เอ่อฝนใกล้จะตกเนาะครับเนาะรู้สึกว่าลมพัดมาทางนี้เนาะครับเนาะทางสวนมะละกอครับ น่าจะเป็นฝนน่าจะตกเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันร้อนจัดเนาะครับเนาะจะเป็นพายุฤดูร้อนหรือเปล่าก็บ่จักเนาะครับเนาะ นี่ครับ แหลมเบิดแล้วครับ แหล่ๆครึมๆมาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ นู่นครับ ฝนกำลังมานะครับเนาะอ่าถ้ามานี่ก็ ก็จะเป็นผล ดีเลยนะครับเนาะถ้ามันฝนตกมานะครับเนาะเพราะว่า อ่าสวนมะละกอนี่ครับได้เหี่ยวได้ ได้เหี่ยวนะครับเนาะ เหี่ยวแห้งไปเบิดแล้วครับ อาการหนักเลยนะครับเนาะแบบนี้ครับเบิ่งโลดครับ อาการน่าเป็นห่วงครับ อ่า เหี่ยวนะครับเหี่ยวแห้งครับอ่าน้ำก็หดเนาะครับเนาะ แต่มันร้อนจัดเนาะครับเนาะเอ่ออากาศช่วงกลางวันนะครับเนาะ จะอยู่ประมาณสามสิบครับเอ้ยบ่แม่นครับ สี่สิบสามหรือสี่สิบสี่เนาะครับเนาะมันก็แล้วแต่พื้นที่เนาะครับเนาะบางหม้องก็ร้อนแรงร้อนน้อยเนาะครับเนาะ แต่อยู่นี่ก็ สามสิบเอ้ยสี่สิบเนาะครับเนาะ สี่สิบสามสี่สิบสี่ครับประมาณเนาะครับเนาะเป็นบางวันก็เบิ่งใบเอาโลดครับใบมะละกอครับ รดน้ำไปนี่แทบแทบบ่มีผลหยังเลยเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันร้อนจัดครับ ร้อน อ่าอันเป็นมะละกอครับเนาะเป็น บ่แม่นไม้เนื้อแข็งครับถ้าถ้าขนาดทุเรียนครับเนาะ ทุเรียนลำไยนี่ครับ ก็ยังสามารถเอ่อแห้งเหี่ยวตายได้ครับนับประสาหยังเนาะครับเนาะกับ มะละกอเนาะครับเนาะ นี่ครับ เหี่ยวแห้งนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนครับ นี่ครับ ลมก็กำลังมานะครับเนาะ บ่แน่ใจว่ากล้องผมเป็นหยังครับเนาะเป็นมั่วๆครับบ่แน่ใจคือกันครับ ครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะมาแล้วนะครับเนาะ แต่หน่วยก็ เหี่ยวจักหน่อยล่ะครับเพราะว่ามัน ตากแดดนะครับเนาะขนาดใบมันยังร่วงนะครับเนาะ ใบเหี่ยวใบเหลือง ไหม้เลยนะครับเนาะอ่า ตรงยอดใบนี่ครับ เหี่ยวแห้งไปเลยนะครับเนาะ ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์ตายไหมก็บ่แน่ใจครับเพราะว่า อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ตายได้นะครับเนาะเพราะว่ามันแห้งคักครับ ขนาดต้นทุเรียนลำไยก็ยังแห้งครับเนาะแห้งตายได้ นับประสาหยังนะครับเนาะกับต้นมะละกอครับ นี่ครับ ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะครับเนาะบ่แน่นอนครับ อ่าบางเทื่อนะครับเนาะถ้าฝนตกมาแรงๆนี่ก็อาจจะช่วยได้ครับเนาะ ก็ ก็ช่วยแบบจะบ่ให้ตายนะครับเนาะแต่ยืดอายุ เปอร์เซ็นต์รอดไปอีก เดือนหรือสองเดือนครับเนาะก็บ่แน่คือกันครับว่าระบบรากจะเป็นเอ่อเน่าบ่นะครับเนาะ ร้อนๆจัดๆแล้วฝนมาตกนี่ครับก็มีผลกระทบคือกันเนาะครับเนาะ จากสวนมะละกอ แต่ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะกั้งกล้องเอ่อผมเป็นหยังบ่รู้นะครับเนาะ เป็นมั่วๆนะครับเนาะ ครับ ครับสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะหน่อยนะครับขอบคุณครับ